ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเสาร์ที่ 3 พฤษภาคม 2568 ครับ ก็มาอัปเดตสักหน่อยเนาะสำหรับต้นทุเรียนสาวต้นนี้ อายุก็ 7-8 ปีแล้วไม่สาวแล้วเนาะ ลูกก็ประมาณนี้แล้วครับ ลูกประมาณไหนประมาณ น่าจะ กระป๋องอะไรครับเขาเรียกกระป๋องนมเนาะ ใหญ่กว่าไข่เป็ดขึ้นมาแล้วครับ ก็เดี๋ยวคาดว่าอีกสัก 3-4 วัน 4-5 วันนะเดี๋ยวผมจะแต่งขาแล้วครับก็เนื่องจากจำนวนลูกบนต้นเนาะ มันเยอะอยู่ครับ ก็เดี๋ยวจะแต่งขาแล้วนะตอนนี้อยู่บนต้นก็เหลือประมาณสัก 200-300 ลูกครับ ก็เดี๋ยวจะทำการแต่งรอบสุดท้ายให้เหลือจำนวนที่ ไม่มากจนเกินไปครับต้นนี้ผมตั้งเป้าไว้ประมาณสัก 50-60 ลูกพอครับเนื่องจาก ต้นมันก็ไม่ใหญ่ไม่มากไม่มายเนาะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ส่วนใหญ่เนาะลูกมันจะอยู่ข้างบนๆเนาะข้างล่างก็ติดไม่ค่อยเยอะครับ ครับเนี่ยครับ กลางลำต้นเนาะ ลูกมันก็จะอยู่ประมาณนี้อยู่ปลายๆกิ่งสักหน่อยนึง เนื่องจากอาหารมันเนาะก็ถูกส่งมาจากปลายกิ่งซะเป็นส่วนใหญ่ครับ ส่วนโคนกิ่งก็มีให้เห็นบ้างครับ ก็ไม่มากเนาะ เนี่ยครับโคนกิ่ง ก็ตอนนี้ครับ ก็ให้ปุ๋ยไปเรื่อยๆเนาะ7 วันครั้ง10 วันครั้ง ตอนนี้ก็ยังใส่สูตร8 24 24นะ ก็เนื่องจากให้มันสร้างเมล็ดแล้วก็ อาจจะดึงยอดดึงความยาวของลูกไหมก็ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะปรับสูตรอีกทีนึงนะเดี๋ยวใส่อีกรอบนึงก่อน8 24ใส่อีกรอบนึงแล้วก็ทิ้งช่วงไว้สัก10 วันเนาะ เราก็จะใส่สูตร อะไรดี เพื่อนๆว่าใส่สูตรอะไรดีครับ15 5 20เนาะ เพื่อ สร้างเมล็ดสร้างเนื้อให้มัน ใหญ่ขึ้น ครับ กิ่งล่างๆก็ยังพอมีให้เห็นเนาะ3 ลูก4 ลูกแต่ละกิ่งนะ มันก็ยังมีห้อยให้เรา ได้ดูบ้างครับกิ่งล่างๆลงมาข้างล่างกันดีกว่าครับ เนี่ยครับลูกก็ประมาณนี้อาจจะไซส์เล็กกว่าข้างบนเนาะเนื่องจากอาหารมันอยู่ข้างบนมากกว่านะ แล้วก็กิ่งข้างล่างนี้ก็เหลือลูกที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ก็ต้องจำเป็นต้องไว้ครับ เผื่อมันจะมีให้เราได้ชมบ้างนะ4 ลูก3 ลูกก็มีให้เห็นครับ เนี่ยครับเพื่อนๆมันจะอยู่ปลายกิ่งนะที่สวยๆเนื่องจากโรงครัวมันอยู่ปลายกิ่งนะ ส่วนข้างในนู้นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ มันบางกิ่งก็ หมดเกลี้ยงเลยครับแล้วมันจะออกยอดหรือว่าดอกมาใหม่ก็ไม่รู้เนาะ บางส่วนมันออกเป็นดอกมาใหม่ครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเริ่มที่จะเข้าสู่ช่วงใบอ่อนแล้วเนาะ เราก็ต้อง พยายามบริหารจัดการให้ดีเกี่ยวกับ ยอดที่มันมาใหม่เนาะ โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ